บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
ครับทดสอบนะครับคอย HONDA JAZZ เป็น IDSI นะครับ4ตัวนี้นะครับจะอยู่เป็นชุด ด้านหลังนะครับเป็นตัวยาว นะครับเป็นเครื่อง IDSI นะครับของ Honda นะครับอาการรั่ว นะครับก็จะมีช่วงตรงนี้ฮะ จะมีรอยรั่ว เป็นกระแสไฟที่ออกมานะครับรั่วตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการแก้ไข นะครับเพื่อที่จะให้รถคันนี้กลับมาใช้งานได้ นะครับการซ่อมคอยการดูแลคอยนะครับก็แนะนำ นะครับว่ามันได้แค่ระยะหนึ่งนะครับสำหรับ รถยนต์นะครับคือทางเจ้าของรถเองก็ยังมีความพร้อมที่ไม่สามารถที่จะซื้อคอยตัวใหม่ได้นะครับสำหรับ Honda เองก็สามารถดูแลก็คือการดูแลการซ่อม นะครับพอได้อยู่ นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าอาการมันมากน้อยขนาดไหน นะครับก็ต้องดูด้วยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการแก้ไขนะครับสำหรับคอย IDSI นะครับตัวด้านหลังทั้ง4ตัวนะครับเครื่อง IDSI ของ Honda นะครับก็จะมีปัญหาใน4ชุด4ตัวหลังนะครับแต่คันไหนบางคันก็โชคร้ายก็เจอทั้ง8ตัวเลยนะครับหน้าอีก4หลังอีก4ก็รั่วหมดเลยนะครับยกทีนึงก็ตัวราคาคอยตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาท นะครับก็ไม่เกินพันกลางนะครับประมาณ1,000 กว่าบาทตัวหนึ่ง นะครับก็ตีกลมๆไปฮะถ้าตัว1,000 กว่าบาท8ตัวก็ใช้เงิน10,000 กว่าบาทนะฮะในการเปลี่ยนคอยทั้งชุดนะครับสำหรับ คนที่ต้องการเปลี่ยนต้องการแก้ไขนะครับก็ได้ระยะหนึ่งนะครับต้องทำใจไว้ด้วยนะครับต้องทำใจไว้ด้วยแล้วก็พร้อมก็ทำการเปลี่ยนเป็นของใหม่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อการใช้งานของรถยนต์ของท่านเองนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องช่วยเหลือท่านสมาชิกไปก่อน นะครับก็ทำการ ซ่อมนะครับแล้วก็แก้ไขเข้าไปโอเคครับ
สำหรับ HONDA JAZZ คันนี้นะคะ จะต้องมีการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์นะคะ จะเข้าไปอยู่ในระบบเต็ม 100% ค่ะ ช่วยลดการสึกหรอ ลดความเสียหายของเกียร์ ยืดอายุการทำงานของเกียร์ การทำงานดีนิ่มนวลแม่นยำเกียร์เบาเข้า smooth นะคะ จากนั้นนะคะช่างจะทำการเติมน้ำยาล้างระบบเกียร์นะคะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เพื่อเข้าไปชะล้างสนิมและเขม่านะคะทำให้ระบบเกียร์สะอาด ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เข้าเกียร์ D นะคะ เพื่อฟรีล้อให้น้ำยาเข้าไปทำงานกับระบบเครื่องยนต์นะคะ ใช้เวลา 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ การฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์นะคะ เป็นการทำความสะอาดระบบเกียร์นะคะ ให้สะอาดยิ่งขึ้นนะคะ การฟลัชชิ่งด้วยเครื่อง ATF นะคะ จะดึงน้ำมันเก่าออกมากองนะคะ แล้วก็เบนน้ำมันใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ น้ำมันเกียร์ที่อยู่ในระบบเครื่องยนต์นะคะ จะสะอาดปราศจากคราบเขม่าเศษตะกอนต่างๆนะคะ หลังทำการฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการเติมสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์ ช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล เติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ ช่วยแก้ปัญหาเกียร์กระตุกเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืด เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าจากการเผาไหม้ เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว ช่วยให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น
สวัสดีครับตอนนี้นะครับยืนอยู่ท้ายรถ
ครับ
HONDA JAZZ นะครับเดินทางมาจากที่ไหนอาการรถเป็นยังไงนะครับทำไมถึงมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผมรบกวนขอชื่อนิดนึง
ชื่อชำนาญอยู่เย็นครับ
พี่ชำนาญเดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
ลพบุรีครับ
ลพบุรี รถ HONDA JAZZ คันนี้มีอาการเป็นไงบ้าง
มันกระตุก
มันกระตุกลักษณะไหนครับเล่าให้ฟังหน่อย
เวลาเหยียบคันเร่งแล้วมันกระตุก
คือแตะคันเร่งนะมันจะแบบ
ครับ
เร่งปุ๊บมันจะตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ครับ
จะแบบไม่พุ่ง
ครับกระตุกกระตุกต้องละคันเร่ง
ต้องรอรอบ ต้องล้าคันเร่ง
ครับ
นะครับ อาการนี้เป็นมานานยัง
เป็นมา เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเอารถไปทำอะไรมาก่อน
ก็มีเปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ เปลี่ยนคอย
เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคอย
ครับ
นะครับ
แล้วตั้งบาวาล์ว
ตั้งวาล์ว
ครับ ครับ
มาแล้วเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วเปลี่ยนคอยมาแล้วนานแค่ไหนละ
ก็ล่าสุด
ประมาณกี่เดือน
เนี่ยประมาณเกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือน
ครับ
อาการดีขึ้นไหม
อาการดีประมาณเกือบ2 เดือนแล้วก็มาเนี่ย
อาการดีเกือบ2
แล้วก็เป็นเนี่ย
เดือนเอาง่ายๆว่าหลังจากเปลี่ยนมาแล้วก็อาการดีขึ้นแต่หลังจากนั้นก็เป็นอีก
<laughs> ครับ เป็นอีกเพิ่งเป็นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตัดสินใจ เลยตัดสินใจมาใหญ่ยนต์
ก็มานี่เลย
รู้จักใหญ่ยนต์ได้ยังไง
ก็ดูใน YouTube
ติดตาม YouTube แปลว่าเห็นผมใน
ครับ
YouTube ด้วย
เห็น
นะครับใน YouTube ผมจะผอมมากนะวันนี้จะอาจจะอ้วนนิดหน่อยนะฮะนะครับก็ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งมาจากทาง
ครับ <laughs>
YouTube นั่นเองนะครับอาการรถเกียร์กระตุกนะครับวันนี้
ครับ
อยู่กับรถตลอด
ครับ
เห็นการทำงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับ
ดียังไงครับดียังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ก็ อ่า <laughs> ยังไงบอกไม่ถูก
พูดไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่า
<laughs>
วันนี้ช่างลุมกันนะฮะลุมคันนี้กันนะครับก็
ครับ
แต่ที่สำคัญนะฮะรถคันนี้นะครับดูแลรถดีมากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุก 20,000 กิโล
ครับ
วันนี้ครบดีลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องซันซอย
พอดีเลยพอดีเลย กะว่าจะมาอยู่แล้ว
กะจะมาอยู่แล้วเปลี่ยนเลย
กะ ถ้าไม่กระตุกก็กะว่าจะมาแล้วก็ จะมาเติมสาร
เติมสาร
อืม
ทำไมถึงอยากเติมสารของใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ก็ดูใน YouTube มาเลยก็
ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
ก็เลยอยากเติมสารอยากดูแลรถ
ครับ ครับ
ตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะมานี่
ไม่นานครับ
ไม่นาน
ครับ
ดูปั๊บก็มาเลย
<laughs>
อ่ะโอเคอยากจบอยากยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ครับครับ
นะครับรถยนต์วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้า
ใช่
ตอนนี้ 5 โมงเย็นกว่าๆนิดๆแล้วนะครับก็กำลังจะกลับบ้านแต่ยังไม่ให้กลับนะครับเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับมาเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับสมาชิกท่านอื่นนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ดูกันนะครับรถที่มีอาการกระตุก
<laughs>
กระตุกจากตรงไหนบ้างส่วนไหนบ้าง วันนี้เจออะไรครับที่กระตุก ที่มีการรั่ว
ก็มีคอย
ครับ
หัวเทียนรั่ว
คอยหัวเทียนรั่ววันนี้เห็นไหมฮะว่ารั่วยังไง
เห็นครับ
ทดสอบให้ดูเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้ทำการดูแลแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็มาเทสให้ดูอีกทีนึงนะครับก็เรียบร้อยนะครับในส่วนของคอยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็คือ
ครับผม
flushing เลย
ครับ
วันนี้ทำชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่
ทำ flushing คราวนี้อีก 100,000 กิโลมาทำ flushing อีกครั้งแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทุก
ครับ
20,000 โลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์
ครับ
นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ไปเหมือนเดิม น้ำมันเครื่อง 15,000 กิโล
ครับ
นะครับรอบนี้ ใช้ไป 15,000 เปลี่ยนรอบหน้าอีก 15,000 เป็น 30,000 แล้ว รอบ อีกรอบหนึ่งค่อยใส่สารเสริมประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะสารเสริมประสิทธิภาพนะครับจะอยู่ในรถของท่าน 30,000 กิโลแล้วก็น้ำยาล้างหัวฉีดเนี่ยจะเน้นนิดนึงว่า ให้เติมน้ำมันให้เต็มถัง พร่องไว้1ขีดก็เติมกลับมาให้เต็ม
อืม
ทำสัก 3-4 ครั้งเพื่อให้ระบบภายในตั้งแต่ท่อส่งนะครับท่อส่งนะครับปั๊มนะครับก็คือปั๊มติ๊กที่อยู่ด้านใน
ครับ
นะครับต่างๆเนี่ยจนถึงปลายหัวฉีดเนี่ยลดการอุดตัน
ครับ
นะครับต้องรบกวนให้ระบบมันทำงานนานนิดนึงนะครับเพื่อดูแลระบบภายในนั่นเอง
ครับ
รถยนต์คันนี้นะครับมีความพิเศษก็คือการดูแลน้ำมันเกียร์นี่ยังใสอยู่นะครับแต่เจ้าของรถเองเขาบอกว่าคือ ขอเปลี่ยนเถอะนะครับขอเปลี่ยนเถอะนะครับเพราะว่าการดูแลระบบเกียร์เนี่ยเกิดปัญหาเนี่ยมันจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการแก้ไขแล้วตอนนี้ไปทดสอบการขับขี่มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับ ครับผม ก็เหยียบ กดคันเร่งไปแล้วไม่มีกระตุกเลย
กดลงไปเลย
ครับ
ไม่มีแบบตุ๊ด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 ไม่มี
ไม่มีเลย
ความเร็วได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ลอง
1 ยูเทิร์น
เหยีย บไปแค่120
แค่120นะฮะเหยียบไปแค่120แต่ก่อนมานี่กว่าจะถึง100เป็นไงฮะ
80ก็กระตุกแล้ว
กระตุกแล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วก็ค่อย ค่อยแตะคันเร่งไต่ไปเรื่อย
ก็คือค่อยๆไล่เลยความเร็วมาเรื่อยๆกระตุกอีก
ก็ มาแค่ 110 101 110 90ยังไม่กระตุก
เดี๋ยวไม่กระตุก
แต่ถ้า ถ้าละคันเร่งแล้วกดไปใหม่กระตุก
กระตุกก็คือว่าถ้ายกคันเร่งมากดใหม่นี่คือกระตุกแน่นอน
ครับ
นะครับอาการนี้มาเป็นปีแก้ไขมาแล้วหลายจุด ก็วันนี้ตัดสินใจมาใหญ่ยนต์นะครับหน้าที่ของพวกเรานะฮะทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็คือดูแลรถทุกคันที่เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีทดสอบการขับขี่นะครับทดสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ทดสอบในเรื่องของระบบเกียร์ต่างๆนะครับคราวนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ลองดูตอนเครื่องเย็น วันนี้อาจารย์ใหญ่เมื่อกี้ไปคุยกับอาจารย์ใหญ่แล้ว
ครับครับ
นะครับตอนเครื่องเย็นลองดูนะครับว่าสตาร์ทเครื่องมาแล้วนะครับแนะนำนะครับรถต้องมีการวอร์มเครื่อง
ครับ
สตาร์ทเครื่องมารอบเครื่องจะอยู่ประมาณ 1,200 ถึง
ครับ
1,500 แล้วหลังจากนั้นเขาจะค่อยๆลงจะปรับมาอยู่ประมาณ 800 ถึง 1,000
ครับ
เนาะก็ทดสอบการขับขี่ได้ทดสอบระบบเกียร์ว่ามีการกระตุกกระชากไหม
ครับ
นะครับก็รถคันนี้นะครับ ในความรู้สึกของทีมงานช่างก็ชิลๆฮะสบายๆนะครับเพราะว่าเจ้าของรถเองนะครับพื้นฐานในการดูแลรถนี่ค่อนข้างเยี่ยมยอดมากนะครับดูแลรถมาดีมากเพราะดูจากน้ำมันเกียร์นี่ก็รู้แล้ว
ครับ
นะครับนี่ก็ฝากไว้สำหรับท่านสมาชิกที่ใช้รถยนต์ Honda หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับก็ฝากนะครับในการดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับของเหลวภายในระบบนะครับก็โปรดตรวจสอบดูนะครับเพราะว่าการดูแลรถของท่านนะครับจะช่วยให้นะครับ การ maintenance ก็คือการซ่อมต่างๆเนี่ย น้อยลงนะครับวันนี้ฝากถึงสมาชิกที่อยู่ลพบุรีหน่อย
ครับ
อาการเกียร์กระตุกนี่
อาการเกียร์กระตุกถ้ามีอาการเกียร์กระตุกของ HONDA JAZZ
ครับ
เชิญมาที่นี่เลยครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ พูดแค่นี้เหรอพี่
<laughs> ครับ
ดู YouTube ก็ไม่นาน
ครับ
นะครับดู YouTube ก็แป๊บเดียว
ครับ
นะครับตัดสินใจมาเลย
ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพนี่คือตั้งใจมารออยู่แล้ว
ครับครับ
อยากใส่อยู่แล้ว
อยากลอง
อยากลอง
<laughs>
นะครับ 30,000 กิโลนะครับหลังจากนี้ไปนะครับในการดูแลรถแล้วก็รถ
ครับผม
นะครับหลังจากที่ใช้งานแล้วฝากเข้ามาคอมเมนต์ในไลน์ด้วยเดี๋ยวน้องจะตัดต่อคลิปวิดีโอ
ครับ
HONDA JAZZ ลพบุรีคันนี้ขึ้นแล้วก็ไปคอมเมนต์
ครับ
นะครับสามารถแชร์ได้นะแชร์เพื่อให้สมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับได้ดูแลรถนะครับแล้วก็แก้ไขอาการตรงจุดนะครับวันนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วหรือว่ายังไม่อยากกลับพี่
<laughs> อยากแล้ว
<laughs> อยากกลับแล้วนะครับอยู่ทั้งวันแล้ว
หลับหลับหลายตื่นแล้ว
หลับหลายตื่นแล้วนะครับรถก็ยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับ <laughs> ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนพร้อมส่ง HONDA JAZZ จากลพบุรีกลับบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป